ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานปทุมอ่ะนะ แต่ไม่รู้ปทุมอะไร ตรงนี้เขาเขียนว่าก่อสร้าง ล้อตกเบ็ด ปลาอะไรครับ
ฮะ
ปลาอะไรครับ
อ๋อปลาเทโพครับ
โอ้เทโพ
ครับผม
ว้าวว้าว
ปลาตกครับ
ปลาตกเทโพ ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่จัง
เขาใช้ลูกหนูตกครับ
ลูก
ลูกหนู
ลูกหนูหมายถึงว่าเหยื่อปลอม
โอ้
ไม่ใช่ครับลูกหนูครับลูกหนูเผาเพราะปลาพวกนี้มันกินพวก มันกินพวก
เนื้อพวกเนื้อ
พวกปลา มันกินพวกเหยื่อเป็นครับ
อ๋อ
กินพวกปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ นี่ปลาอะไรคะเนี่ย
อ๋อครับ
ปลาเทโพครับ
โอ
เทโพว้าวโน่นตัวนี้โอ้โห
้
สุดยอด
ตัวใหญ่จังเลย
ให้พี่ให้รู้หน่อย
โอ
ว้าวว้าวเลยฝีมือฝีมือ
้
ว้าวว้าว
ได้ครับมันตัวนี้มันตายแล้วพี่
ซื้อมันตายเมื่อกี้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
นี่ตัวใหญ่โอ้โห
คุณแม่
ตัวใหญ่นะ
ชื่นชมแล้วตกลงไปไหนไปขาย
ขายครับ
อ๋อปกติขายเท่าไหร่
ผมก็ขายอยู่ หกเจ็ดสิบแล้วแต่ไซส์ปลา
กิกิโลใช่ไหม
ครับผมกิโล
อ๋อเข้าใจแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ โอเคใช้เหยื่อลูกหนู
แต่ว่ามันมันไม่แน่ไม่นอนบางทีมันก็กินปลาด้วยกัน
กินลูกปลากินลูกหมูแล้วแต่
อ๋อ คือเนื้ออ๋อครับอ๋อมีหลากหลายเหยื่อมีหลากหลายอ๋อครับ
ใช่ครับ ส่วนมากมันกินพวกสัตว์ที่แบบว่า
ครับ
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ครับโอ้ก็เราก็ตกบริเวณนี้เท่านั้นใช่ไหม
ครับผม
โอ้เหลือเชื่อเหลือเชื่อโอเค ดูดูดูบรรยากาศ เห็นไหมฮะ ใต้สะพานเรียกสะพานอะไรเอ่ย
สะพานปทุมหนึ่งครับ
อ๋อปทุมหนึ่งไม่ใช่ปทุมสอง
ปทุมสองอยู่ไปไกลครับ
อ๋อที่ใหม่ๆวันนี้หน่อย
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ปทุมหนึ่งครับ
ปทุมหนึ่งแม่ขอบคุณมากครับ ได้ความรู้แล้วนะครับเป็นสะพานหนึ่งนะครับไม่ใช่สะพานสองปทุมปทุมหนึ่งปทุมสองนู่นตรงไปทางนู้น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 นะครับ โอเคเป็นบรรยากาศริมน้ำ เดี๋ยวลองไปดูใต้สะพานว่า เขามีอะไรน่าสนใจกันอีก
เหยื่อกุ้งอ่ะ
อ๋อหลากหลายใช่ไหม
โอ้ยมีหนูเนี่ยพ่อ
อ๋ออันนี้อันนี้กุ้ง อันนี้
นี่หนู
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อแบบนี้เองเหรอ
อืม
ว้าวว้าวเนี่ยนะ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม
หนู
เขาใช้เป็นเหยื่อนะ
อืม
โอ้แล้วแต่ความหลากหลายนะ ปลาเขาก็ปลา
ฉันคิดว่าหนูตัวแดงๆอันนี้ยังไม่ตาย
ได้ปลาเทโพเนอะ เทโพมองดูเหมือนสวายอะ
เออ
แต่เนื้อเออขาว ผิวขาว ตัวใหญ่ ใช้ได้เลยฝีมือ นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างใต้นู้นว่าเขามีอะไรจำหน่าย แม่เดินตรงตรงดิ่งไปที่ ร้านโอ้ร้านนั้นน่ะเห็นมีกระท้อนเยอะเลย นะครับอันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อ นะฮะอันนี้ใต้สะพานโอ้ เยอะเลยซาดิสว้าวคงจะเห็นนะดู นี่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  ร้านเจนเนาะ กระท้อนซิ่ง และผลไม้ตามฤดู นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ โอ้นี่เหรอ โอ้พริกเกลือ เกลือกะปินะอันนี้ โอ้อันนี้ ปีโวอันนี้ปีโว อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำปลาหวาน
อ๋อน้ำปลาหวาน โอ้แล้วอันนี้พริกเกลือ
กะปิหวานจ้า
กะปิหวานว้าวกะปิหวานกับน้ำปลาหวาน กระปุกเท่าไหร่
มีกระปุก อันนี้กระปุกใหญ่กระปุกละร้อยนะถ้าเป็นอันเล็กอันนั้นห้าสิบบาทนะ
อ๋อใหญ่ร้อยถ้า ถ้าเล็กนี่ห้าสิบ อันนี้เล็กลงมาหน่อย โอเคนะครับ นี่อะไรอ่ะแช่อิ่ม เออ มีกระท้อนกระท้อนแช่อิ่ม ใช่ไหมแม่กระท้อนแช่อิ่มใช่ไหม
หืม
เขาเขาเขียนว่าไง
กระท้อน
แล้วเนี่ย เหลืองเหลืองไง
มะปรางเขาซื้อไปแล้วสองอัน
อ๋อเหรอมาปังแล้วไอเนี่ยสตรอเบอรี่ แล้วนี่คืออะไร
กระท้อนกระท้อนซิ่ง
โอ้โหเหรอ อ๋อนี่เหรอกระท้อนซิ่ง
เข้าไปดูนู้น
อ๋อโอ้โห ผลใหญ่เป็นบ้าเลยพันอะไรบ้างก็ไม่รู้
เขาซื้อนี่พ่อ
ไหน
นี่เขาซื้อนี่
เอาวันนี้ไม่ค่อยขับ
อ๋อ
จ้า
นี่นี่กับนี่
อ๋อนั่น
สลัดกับไอ้นี่
อ๋ออิสลาแกะแล้ว
ถ้าขับ ขึ้นโชว์แล้ว
อ่าสลัดกับไอ้นี่
เขาเรียกอะไรอ่ะ
บะดัน
มันพอได้
อ๋อยังแช่อิ่ม
เออ
อ๋อเขามีของดองด้วย
หนึ่งร้อยครับพร้อมเครื่องจ้ะ
อ๋อ
นะเดี๋ยวมีเครื่องให้ด้วยจ้ะ
อ๋อส่งเครื่องเหรอ
ตรงเครื่องครับมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ
ไม่เอาสักชุดไหมหรือว่าไง
จะเป็นแบบนี้
ส่งเครื่อง
ชุดละหนึ่งร้อย
แล้วเอ่อที่มันเป็นสามรสแห้งๆมีไหม
หนึ่งร้อยบาท แล้วก็เป็นแบบนี้
สามรสออกแห้งมีไหมโอ้นี่
อันนี้หมายความว่าอันนี้ปรุงให้แล้ว
ทรงเครื่องอันนี้เป็นน้ำปลาหวานอันนี้เป็นทรง
แล้วอัน
อ๋อ
เครื่อง
อ๋อนี่ส่งเครื่อง
น้ำปลาหวานแล้วในกระมังใหญ่ที่คุณไปถ่ายเมื่อกี้กับ
อ๋อ หมายถึงถึงว่าอันนี้ชุดหนึ่ง
หนึ่งร้อยครับ
ชุดละร้อย
อันไหนอร่อยคะ
แหมอร่อยหมด
ถามลูกค้าก็อร่อยทั้งคู่เลยครับ
อร่อยทั้งคู่เลย
มันก็หวานทั้งคู่อะเนาะ
อันนี้มันจะออกหวานหอมเครื่องถั่วกุ้งมะพร้าว
อ๋อ
แต่อันนี้เครื่องมันจะเป็นหอมสดพริกสดมีกะปิครับมันจะออกคนละแนวเลยครับ
อ๋อ เอ๊ะอันนี้น้ำน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานครับผสม
เอานี่ดีกว่า
อ่
กะปิ
มั้งพ่อ
าเอาตามใจคุณแม่
เอาแบบไหนดีจ๊ะ
แบบนี้เนาะ
แน่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
นี่มาแล้ว
นี่จ่ายยัง
ยัง
อ๋อเหรอโอเค
เอาอะไรอีก
พอสมควร
เอาอะไรอีกพ่อ
โอเคแม่ก็ได้
จานนี้แล้ว
สละ ได้
แล้วฝรั่งขายไงคะ
ดู
ฝรั่งก็ชุดละร้อยครับ พร้อมน้ำตาลปี๊บโบราณจ้า
อ๋อ นี่อะไรนะมะดันหรือมะกอกนะผมเรียกผิดเรื่อยเลย
มะกอก
อันนี้เป็นมะกอกจ้า
ค่ะอะไรพี่โม มะกอก
มะกอกอะไรเชื่อมหรือแช่อิ่ม
มะกอกใช้อีก
เชื่อม แช่อิ่ม กอกแช่อิ่ม กับกระท้อนสามอย่าง
ได้ยินชื่อมานานแล้วเพิ่งมานะเนี่ย
อ่าทั้งหมดเท่าไหร่
หนึ่งสองสามร้อยห้าสิบจ้า
สามร้อยห้าสิบ
แต่อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทหนึ่งกิโล
คุณแม่จ่าย นะครับเราก็ได้อาหารตามต้องการแล้วร้านเจนกเนาะ โอเคนี่ร้านเจนก กระท้อนซิ่งซิ่งซิ่ง ครับคุณแม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดินชมนิดนึงเห็นไหมฮะ ออนลูกผลใหญ่มาก เออมีชมพู่ด้วยเหรอ ว้าวว้าวชมพู่ ก็มังคุดลังสาด เนาะ ลองกองมั้ง น่าจะเป็นลองกองเนาะ เออ โอ้กระท้อนก็ผลใหญ่นะไม่รู้พันธุ์อะไร เอ้ามี ทุเรียนทุเรียนทุเรียน ข้าวเหนียว โอ้เห็นไหมครับข้าวเหนียวทุเรียนอันนี้ชุดเท่าไหร่ไม่รู้ ว้าว อันนี้ชุดเท่าไหร่
ร้อยค่ะ
อ๋อชุดละหนึ่งร้อยแล้วถ้าข้าวเหนียวเปล่าอ่ะ
ข้าวเหนียวเปล่าเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อข้าวเหนียวเปล่าเจ็ดสิบห้าถุงหนึ่งนี่กิโลไหม ก็ครึ่งโลเจ็ดสิบห้าบาท แต่ชุดนี้นี่มีน้ำกะทิด้วยนี่หนึ่งร้อย อืม ครับแล้วมีแล้วขนุนนะ ถุงเท่าไหร่
ไอ้ขนุนนะเอ๊ะ
อ๋อ
โลเจ็ดสิบห้าบาทนะเอ๊ะ
อ๋อ อ๋อนี่ไงเขายัดไส้เลย ทุเรียนข้าวเหนียวยัดไส้เสร็จเรียบร้อยอันนี้แม่แพ็คเท่าไหร่
แล้วแต่ขนาด
ใช่ค่ะ
แพ็คเล็กเนี่ย
ราคาจะตามนี้นะคะแต่ละกล่องราคาจะไม่เท่ากันนะราคาจะถูก
ไหนไหนไหน แม่ดูอ๋อเขาเขียนตัวเล็กๆอยู่นี่ อันนี้สามร้อยสิบห้า อันนี้สองร้อยห้าสิบ
เรียมหน้าคือจี้หัว
นี้เท่าไหร่เขียนตัวเล็กๆไว้ อันนี้สองร้อยสี่สิบห้าโอเค
แล้วแต่ขนาด
รับรู้รับทราบ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็แสดงว่ามีคนมาซื้อเยอะต้องเข้าแถวเลยเห็นไหมแม่ กรุณาเข้าแถวเพราะว่า โอ้นี่ทุเรียนกวน เนาะคงใช่เนาะเฮ้ยไม่ใช่นี่ มีช็อกโกแลตด้วยเหรอ
เป็นกวนจ้ะ
อ๋อทุเรียนกวน ทุเรียนกวนนะครับ แล้ว มีราคาข้างกล่องไหม ไม่มี ไม่รู้ เท่าไหร่
ร้อยเดียวค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อย ถามเยอะถามเยอะ
โอ้ถ้าคนเยอะๆถามไม่ได้เลยคน
ถามเยอะ <laughs> ขอบคุณมากครับ ก็พอรับรู้รับทราบแล้วนะมะม่วงเจนก
พ่อ
ว้าว
ใหญ่ไหม
ยายไม่รู้พันธุ์อะไร <coughs> ก็เป็นบรรยากาศ นะใต้สะพานปทุมหนึ่ง ไม่ใช่ปทุมสองนะครับ ขออภัยท่านผู้ชม วันก่อนโน้น ที่ ร้านอาหาร บ้านรามัน นึกคิดว่าเป็นปทุมสอง โอ้ โลสองร้อย
ลูกหนึ่งก็ประมาณโลกว่ามั้งเนี่ย
อ๋อ แต่เขาไม่มีนั่นนะที่เป็นสามรสอ่ะ
ไม่มีต้อง
ต้องอบแห้งไงที่เป็นอบแห้งอ่ะ
ไอ้อย่างอบแห้งมีมั้ยถามได้ จ้า ไอ้อย่างอบแห้ง
ไม่มีเนาะ ไม่มีอ่ะคุณแม่ โอเคนะครับท่านผู้ชมที่สนใจ กระท้อน ท้อนซิ่งอ่ะ เจนกกระท้อนซิ่ง ก็อยู่ใกล้ๆใต้สะพานนี้เลย ปทุมหนึ่ง นะครับ สวยงามมากก็ได้ ขนมขนม ตามที่ต้องการ นะครับก็มีสลัด มีกระท้อนแช่อิ่ม เฮ้ยกระท้อนเขาเรียกกระท้อนอะไรท้อนน้ำปลาหวานนะ ไม่รู้ ลืมชื่อ เขาเรียกกระท้อนอะไร กระท้อนแช่อิ่มหรือท้อนน้ำปลาหวาน ท้อนแช่อิ่ม โอเคนะ เราได้เป้าหมายแล้ว นะครับท่านผู้ชมกำลังจะกลับแล้วนะครับ